คุณผู้ชมครับ จุฬาราชมนตรีประกาศให้วันที่ 1 เดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1447 ครับ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ
จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า วันที่ 1ของเดือนรอมฎอน ปีฮิจเราะห์ศักราช 1447 ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ประกาศณวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569
ไปดูบรรยากาศที่ตลาดสดนะครับเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเมื่อวานนี้ก็เริ่มคึกคักครับเนื่องจากพี่น้องชาวไทยมุสลิมเริ่มออกมาซื้อหาอาหารแห้งเครื่องปรุงรสต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่เดือนรอมฎอนครับโดยเฉพาะลูกอินทผลัมครับแล้วก็ชุดเมนูข้าวยำ พ่อค้าที่เขาขายเนี่ยครับก็บอกว่าพอเริ่มเข้าสู่เดือนรอมฎอนเนี่ยสินค้าในตลาดที่ขายดีก็คือลูกอินทผลัมนี่แหละครับขายเริ่มต้นเนี่ย50 ถึง 100 บาทแล้วก็มีชุดข้าวยำสำหรับคนที่เวลาละศีลอดแล้วเนี่ยมีอาการเบื่ออาหารก็จะซื้อหาไปเตรียมไว้กันนะครับ สอดคล้องกันนะครับกับนายกอนุทินนะในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยกล่าวเนื่องในโอกาสต้อนรับเดือนรอมฎอนครับใจความว่า เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอนอันประเสริฐประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1447 ผมในนามรัฐบาลขอส่งความปรารถนาดีแล้วก็ขอร่วมแสดงความยินดีมาอย่างพี่น้องชาวมุสลิมทุกท่านครับที่จะได้ร่วมกันประกาศและปฏิบัติศาสนกิจสำคัญในการถือศีลอดในปีนี้ครับ
ในนามรัฐบาล ขอส่งความปรารถนาดี และขอร่วมแสดงความยินดี มายังพี่น้องมุสลิมทุกท่าน ที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจสำคัญ ในการถือศีลอด เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการทดสอบศรัทธาและความอดทนของจิตใจ อีกทั้งยังเป็นช่วงเวลาแห่งการปลูกฝังความเมตตา
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ